หลานน้อยกับแม่ตู้ พากันไปวัดไปจังหัน ขณะที่พระสงฆ์สามเณรเพิ่นกำลังสั่นเข้าอยู่หัน หลานน้อยก็เลยเสนอ กับแม่ตู้ว่า แม่ตู้ เฮาอยากกินข้าวนะ ทางแม่ตู้ก็เลยตอบหลานว่า อือให้เพิ่นสั่นก่อนลูกจังกิน ต่อมาหลานน้อยก็เสนอขึ้นอีกคือเก่านั่นแหละ แม่ตู้ เฮาอยากกินข้าว ทางแม่ตู้ก็เลยเว้าขึ้นว่า ให้เพิ่นสั่นก่อนมึงจังกินอดเอา บาดนี้เทื่อที่สามนี่บ่ธรรมดาได้บาดนี้หลานน้อยเบะ อยากสะอึกสะอื้นและบาดนี้ก็ได้เสนอ กับแม่ตู้ว่าอืม เฮาอยากกินข้าวนะแม่ตู้ ทางแม่ตู้ก็เลยตอบหลานไปว่าอย่างแหงในบาดนี้ อืม ให้เพิ่นสแต็กก่อนมึงจังสั่นบ่ได้บ่ <laughs> เรื่องต่อไป